สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ เสียหน้าดีกว่าเสียชีวิต วันนี้ ยี่สิบ ตุลา ก็ต้องโพลธนาให้ทราบกันแต่เช้าๆว่า ครบรอบปีที่ ยี่สิบเจ็ด ขึ้นที่ ยี่สิบแปด ของไทยโพสต์แล้ว ขอส่งการ์ดเชิญฉบับฉุกละหุกตรงนี้เลย เชิญทั้งแฟนไม่แฟนไทยโพสต์มาดูหน้ากันหน่อยที่สำนักงานไทยโพสต์ริมคลองประปาถนนประชาชื่นซอย สี่สิบหก ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสี่แยกพงเพชร ไม่มีพิธีการให้รุ่มร่ามวุ่นวายใดๆทั้งสิ้น มีแต่อาหารขนมขนมน้ำชากาแฟตั้งร้านรอ ท่านใดมาก็เลือกโจ้กันได้ตามอัธยาศัยเลย ตั้งแต่เช้าเรื่อยไปจนกว่าจะอิ่ม เหนื่อยเมื่อยร้อนและวัดใจกันว่าใครจะถอยก่อนกันระหว่างท่านกับไทยโพสต์ ทุกท่านที่มาคือเจ้าภาพ เมื่อเป็นเจ้าภาพกันแล้วทุกคนจะต้องทำตัวเป็นแขกเกรงใจใครอยู่ทำไม แฟนไทยโพสต์คือเจ้าของไทยโพสต์ ก็ลุยกันได้เลยสิครับ พบหน้าค่าตาก็วีดไว้กระตูวูให้กันหน่อย เท่านั้นก็ชื่นใจ มาแต่ตัวกับหัวใจเท่านั้นพอ กราบด้วยใจจริง โปรดอย่านำเข้าของมามอบ ยามนี้เราทุกคนเหนื่อยยากลำบากกันมากพอแล้ว อย่าให้คำว่าเขินเกรงใจไปมือเปล่า สร้างความเดือดร้อนทั้งเป็นการเบียดเบียนตัวเองเลย เรามาผูกสมัครรักใคร่กันด้วยน้ำใจ ซึ่งนั่นประเสริฐเลิศล้ำสุดแล้ว ฉะนั้นสิ่งของคือส่วนเกิน สิ่งเดียวที่ผมต้องการคือในการอันควร ต้องการให้ท่านคือแฟนๆไทยโพสต์มาร่วมกันปลื้มกับสิ่งที่ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างมา คือไทยโพสต์แห่งนี้นี่แหละ เพราะมีท่านจึงมีไทยโพสต์ นี่คือสิ่งจริงในสังคมปลอมในปัจจุบัน ทุกอย่างผมจัดไว้รอท่านเท่าที่มีพร้อมแล้ว ขอเพียงตัวท่านมาก็เชิดหน้าชูตาไทยโพสต์ ทำพวกผมหน้าบานเป็นหัวลำโพงแล้ว มีบางท่านถาม ไม่ทำบุญเลี้ยงพระหรือ ปีนี้แปดสองหน เมื่อสิบเมษา ผมทำบุญขึ้นสำนักงานใหม่ พระอาจารย์อินถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อยอุดรธานี เมตตานำคณะสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญประเสริฐ ให้ชาวคณะไทยโพสต์ไปแล้วหนึ่งหน เรียกว่าเป็นภาคสวรรค์ของชาวไทยโพสต์ ส่วน ยี่สิบ ตุลาคือวันนี้ เป็นวันครบรอบปีที่ ยี่สิบเจ็ด ห่างกันเพียง หก เดือน จะจัดพิธีอีกหนดูจะรบกวนผู้คนเขามากมาย อย่ากระนั้นเลย รอบนี้ให้เป็นรอบภาคพื้นดิน คือชาวเราเลี้ยงกินกันเองละกัน มาแล้วขากลับรับมาดามเฮงให้ไปเฮงๆกันทุกคนด้วย จบไปเรื่อง ขออีกเรื่อง คือเรื่องรายงานยอดบริจาคร่วมสร้างองค์หลวงพ่อทวดวัดทรายขาวสงขลาวันที่สามให้ทุกท่านทราบ รวมยอดบริจาค สาม วัน จาก สิบหกถึงสิบแปด ตุลารวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ ในจำนวนนี้แยกเป็นเงินบริจาคแต่ละวัน เฉพาะวันที่ สิบแปด ตุลาเป็นเงิน ห้าแสนแปดหมื่นเก้าสิบเจ็ด บาท สิบเก้า สตางค์ หกล้านกว่าบาทนี้สรุปได้ว่าเป็นเบื้องต้นว่าเพียงพอ ค่าหล่อองค์หลวงพ่อทวดให้เป็นองค์ครบสมบูรณ์ได้แล้ว ผมกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ปลาบปลื้มตื้นตันใจ มิรู้จะเอ่ยคำใดให้ตรงความรู้สึกในหัวใจผมต่อท่าน เมื่อวานก็มีบางท่านนำเงินมามอบผ่านผมอีก ก็รวบรวมไว้ แล้วจะนำไปมอบให้ทางวัดทีหลัง คุณปราโมทเตียสุวรรณ รองประธานกรรมการบริษัทแพนด้ากรุ๊ป โทรมาหา ทราบว่าผมจะสร้างหลวงพ่อทวดก็บอกว่า มีความศรัทธาอยากสร้างหลวงพ่อทวดองค์เล็กๆสักหนึ่งหมื่นองค์ เพื่อให้เช่าบูชานำเงินไปสร้างศาลาต่อ ผมก็ให้เบอร์โทรวัดทรายขาว ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด หก สี่ สี่ หก สี่ กับคุณปราโมทไป เพื่อให้แจ้งความประสงค์กับท่านพระครูสังฆรักษ์พิเชษฐ์โดยตรง แพนด้ากรุ๊ปหรือแพนด้าจิวเวลรี่นั้น ฝีมือออกแบบเครื่องประดับและอัญมณี รวมทั้งทองคำระดับ World Class คุณปราโมทคนภายนอกน้อยคนจะรู้จัก แต่คนในวงการออกแบบอัญมณีรูปลักษณ์ศิลป์รู้กันว่า ผลงานแต่ละชิ้นประหนึ่งพระวิศวกรรมสถิตบนปลายนิ้วมือ ผมมั่นใจงานระดับชาติหลายชิ้นทุกคนเคยผ่านตา กราบไหว้บูชากันแล้วด้วยซ้ำว่างามเลิศ ผู้รังสรรค์ก็คือคุณปราโมทท่านนี้ แต่สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะต้องบอกกล่าวตัวตนให้คนรู้เท่านั้น ถ้าท่านเจ้าอาวาสอนุญาตให้คุณปราโมทสร้างหลวงพ่อทวดองค์เล็กๆมอบทางวัดให้คนเช่าบูชานำเงินไปสร้างศาลาแล้วก็ เราอาจจะเห็นสองสิ่ง สิ่งแรก ศาลามูลค่า สามสิบถึงสี่สิบ ล้านสำเร็จได้ไม่ยาก สิ่งที่สอง ศิลป์ในองค์หลวงพ่อทวด ฝีมือคุณปราโมทรังสรรค์ ผมเชื่อ ใครเห็นแล้ว ปิติศรัทธาจะต้องเกิดขนลุกสู้ ด้วยรูปลักษณ์การออกแบบชนิดพระวิศวกรรม สถิตในดวงจิตและปลายนิ้วมือไหมคุณปราโมท ผมก็อ่านทาง YouTube บ้าง Facebook บ้าง ออนไลน์ไทยโพสต์บ้าง ถามหาเบอร์บัญชีวัดทรายขาวก็บอกไว้ตรงนี้อีกครั้ง กสิกรไทยหาดใหญ่ เบอร์บัญชี หนึ่ง สอง หก สาม สาม สี่ แปด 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 หนึ่ง วัดทรายขาวสงขลา เรื่องสุดท้ายวันนี้เห็นกล่าวขานกันทั้งวัน กรณีเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมาน องค์มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย นายกรัฐมนตรีแห่งซาอุดิอาระเบีย ได้ทวิตในนามองค์มงกุฎราชกุมาร ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธสุทัศนจินดา แปลเป็นไทยไว้ว่า นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย จะมีโอกาสเข้าเฝ้าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมาน นอกรอบการประชุมสุดยอดอาเซียนอ่าวไทย ในวันศุกร์หน้า และจะขอให้ช่วยอพยพคนไทยออกจากเขตทวีความรุนแรงในกาซาและบริเวณโดยรอบ ที่ฮือฮากันมากคือภาพที่องค์มกุฎราชกุมาร ทรงนำมาประกอบข้อความที่ทรงทวิตนั้น กลับเป็นภาพพลเอกประยุทธ์ค้อมกายกระพุ่มมือไหว้ถวายความเคารพนอบน้อมต่อองค์มกุฎราชกุมารเฉพาะพระพักตร์ตอนเดินทางไปเข้าเฝ้าที่ซาอุดิอาระเบีย ณคราวฟื้นสัมพันธภาพทั้งสองประเทศกลับคืนมา ภาพข้อความที่องค์มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียทรงทวีตนี้ ในทัศนะผมลุ่มลึกเหนือคำว่าลึกซึ้งสุดประมาณ ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไร บางคนอาจนึกนำภาพนายกผิดคนมาประกอบข้อความด้วยซ้ำ แต่ก็นั่นแหละ ยิ่งกว่าตบหน้าสะบัดซ้ายสะบัดขวาซะอีก ถ้าผมเป็นเศรษฐาไม่ชาเฉพาะหน้า หากได้ชาไปทั้งตัวถึงหัวใจ ทวิตนั้นบ่งบอกความเป็นพระอัจฉริยะบุคคลสมบูรณ์พร้อมมากด้วยประสบการณ์ทั้งทางบริหารปกครองการทูตและการเมืองระหว่างประเทศขององค์มกุฎราชกุมาร พระองค์มีสายพระเนตรมองคนมองขาดและมองทะลุ ทวิตนี้ทวิตเดียวสุดคำเอ่ยแล้วว่า องค์มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย มองบทบาทไทยที่แสดงต่อการเมืองโลกผ่านนายกเศรษฐาเช่นใด และทรงสอนมารยาทสังคม การเมืองการทูตแบบผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กกับเศรษฐาลุ่มลึกเย็นถึงไขกระดูกขนาดไหน ซาอุดิอาระเบียวันนี้ต้องบอกว่า อินชาอัลลอฮ์ หากพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ก็นับว่าเหมาะสมแล้วที่ทรงมอบหมายงานประเทศให้องค์มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย ผู้ทรงมากด้วยพระปรีชาสามารถพระองค์นี้เป็นผู้นำ สุดท้ายแล้วจริงๆหมื่นกว่าชีวิตคนไทยในอิสราเอล ถ้าสุดปัญญาแก้ในทางนำกลับ รัฐบาลไทยอย่าเห็นแก่หน้าตัวเองเหนือกว่าชีวิตคนไทย เชิญพลเอกประยุทธ์ช่วยประสานกับมิตรแดนอาหรับเถอะ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ